สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเก๊กเคฟซอยสี่นะครับวันนี้ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่สำหรับผู้ที่หัดทำเคฟนะครับ วันนี้จะเสนออ่าอุปกรณ์การหมุนเคฟนะและการหมุนแผ่นแป้งเคฟนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดู อุปกรณ์หมุนเคฟนะครับมีด้วยกันอยู่สองประเภทนะก็คือตัว T ตัว T เห็นไหมครับมีลักษณะเป็นไม้นะเป็นไม้กับเป็นสแตนเลส ข้อดีข้อเสียของสแตนเลสกับไม้นี่ก็คือ ถ้าเราเป็นแบบไม้นะครับน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาแต่ว่าเราจะหมุนเนี่ยแป้งจะไม่ล้นนะครับไม่ล้นออกมาก็คือหมุนได้เรื่อยๆเลยแป้งไม่ล้น ข้อดีข้อเสียต่อไป ตัวสแตนเลสนะครับสแตนเลสเนี่ยข้อดีก็คือน้ำหนัก น้ำหนักมันหนักดีมันหนักหนักมือนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราหมุนไปเนี่ย แป้งจะล้นนะครับล้นออกไปบริเวณเนี่ยครับล้นออกไปตรงสแตนเลสออกไปกับตัวนี้ไม่ไม่ล้นนะครับเห็นไหมครับ นะ เนี่ยหมุนได้ไหมครับ ข้อดีแป้งไม่ล้น ข้อเสียน้ำหนักเบา ข้อดีน้ำหนักมีน้ำหนักข้อเสียแป้งล้นอยู่ที่มือเรานะครับอยู่ที่มือเราควบคุม ต่อไป นะครับอุปกรณ์ต่อไปก็คือ ตัวหมุนสามขานะครับตัวหมุนสามขาลักษณะนี้ วิธีการใช้ก็คือครอบ แล้วก็หมุนนะครับครอบแล้วก็หมุนนี่ อ่าสองตัวนี้ สองประเภทนี้นะครับ นะ ก็ความมุ่งหมายก็คือหมุนแป้งบนหน้าเตาเหมือนกันนะครับแต่ราคาต่างกันอันนี้หลักร้อยครับอันนี้หลักพัน พันพันกลางๆนะครับพันประมาณพันกลางๆนะตอนนี้นะครับ อ่าเนี่ยมีสองอย่างอ่าผมจะแนะนำ วิธีการหมุนให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับจุดเตาก่อนนะครับวอร์มเตาก่อน อ่ะผมการวอร์มเตานะครับผมจะใช้ไฟแรงนะครับไฟแรงเลยก็คือการวอร์มทั่วไปนะครับ อ่ะผมทั่วไป อันนี้ยังไม่ได้นะครับ อ่ะนี่ได้แล้วนะครับ อ่ะมาดูนะครับซูมมาดู ดู อันนี้คือยังไม่ได้นะครับนี่ยังไม่ได้เห็นไหมครับอ่าดูนี้ นี่คือได้แล้วนะครับได้แล้ว สังเกตนะครับสังเกตเม็ดนะครับสังเกตน้ำนี่คือได้แล้วอ่าดูฝั่งนี้ ยังไม่ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ ผมจะฝั่งนี้ผมจะปิดแก๊สก่อนนะครับได้แล้ว มีอะไรอีกนิดหนึ่ง หลังจากที่เราฉีดน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับให้กับให้ผ้าเนี่ยเช็ดเตา เช็ดเตานะครับ ผ้าเนี้ยเป็นผ้าที่ใช้สำหรับการเผาเตา แรกๆนะครับก็ดูในคลิปเผาเตาว่าผ้าเนี้ยทำไมถึงต้องใช้ผ้านี้ เพราะว่ามันมีความมันอยู่บนผ้าแล้ว แล้วก็เช็ด ประมาณนี้ ปิดไฟนะครับ ต่อไปผมจะใช้อ่า เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสในการหมุนนะครับ ลงไปแล้วดูหมุนนะครับ อ่าแบบนี้นะครับค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆเกลี่ยแป้งไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆขยายวงแป้งออกนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็จะได้สามขานะครับสามขาก็เหมือนเดิมครับลงแป้ง นะครับเหมือนเดิมลงแป้งหนึ่งกระบวย ลงแป้งเสร็จแล้ว หมุน วางครอบไปแล้วก็ อ่า ลักษณะนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่นะฮะปาดออกปุ๊บ อ่าโอเค ต่อไปนะครับดูเปิดไฟ มาดูที่แผ่นแป้งกันนะครับ ผมใช้ไฟอ่อนนะครับ ดูที่แผ่นแป้งครับ แป้งอาจจะเป็นผดเห็นไหมครับ มันเป็นเป็นรอยกาดแบบนี้ เกิดจากอะไรเกิดจากความเร็วในเราที่เราหมุนเนี่ยเราอาจจะหมุนเนี่ย อ่าช้าคือหมุนรอบแรก แป้งเซตตัวแล้วหมุนรอบสองรอบสามรอบสี่เนี่ยตรงเนี้ยทำให้เกิดระหว่างชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองเป็น layer ขึ้นมานะครับทำให้ตรงเนี้ยเป็นฟองอากาศเป็นสาเหตุหนึ่งของการ แป้งด่างได้อ่ะดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับมีความไวของการหมุนแป้งความเตาร้อนเท่าๆกันนะครับเนี่ย ไม่มีผดแป้งเลยฝั่งนี้มีผดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวนี่คือเทคนิคการหมุนนะครับผมจะหมุนเตานะครับก็อันนี้เป็นเตาสิบสี่นิ้วแบบเปิดฝาได้นะครับ ก็จะหมุนได้นะครับ ก็จะหมุนได้ อ่ะ เห็นไหมครับว่าเราใช้สองอย่างเนี่ยระหว่าง ไม้สามขา กับ ฝั่งนี้สามขานะครับสามขาตัวนี้นะครับตัวนี้หมุนตรงนี้ อ่าส่วนตัวนี้ อ่าใช้เป็นตัวทีนะครับหมุนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีความร้อนขึ้น มีผดขึ้น เป็นสาเหตุหนึ่งของการแป้งด่างนะครับก็คือเราหมุนช้าไป วิธีแก้ก็คือเราใช้ไฟอ่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนในการคุมไฟ ใช้ไฟอ่อนอ่อนเลยอ่ะใช้ไฟอ่อนนะครับ ก็ราคาก็แตกต่างกันนะครับระหว่างตัวไม้หมุนตัวที กับสามขาหมุนนะนี่หลักร้อยนี่หลักพันแต่ก็สามารถที่จะเป็นแผ่นแป้งได้เหมือนกัน นะครับ เป็นแผ่นแป้งได้เหมือนกัน ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะใช้ไฟอ่อนในการคุมนะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ยในตัวสามขาเนี่ย รับรองว่า ด่างแน่นอนเพราะเมื่อกี้ขึ้นผดพองแล้วนะครับที่เห็น เนี้ยพอขึ้นผดพองปุ๊บเราก็พยายามเบาไฟเลย นะเบาไฟให้ไฟอ่อนนะครับ แป้งก็จะดีขึ้น ส่วนตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าเราหมุนเนี่ยมันมีความไวอยู่แล้วและสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นก็หมดปัญหาเรื่องแป้งพองเป็นผดเป็นผื่น นะครับ ดูนะครับแป้งสูตรเดียวกันที่เดียวกันแต่การหมุนคนละแบบนะครับดูนะครับในการหมุนคนละแบบเห็นไหมครับขึ้นมาแล้ว ผมก็จะใช้เกียงนะครับ ค่อยๆกดลงไป อันนี้เป็นการพองคือระหว่างชั้นหนึ่ง สอง สามที่เราหมุนนะครับเราหมุนที่เราหมุนประมาณ สองสาม รอบเนี่ย ระหว่างชั้นเนี่ยอาจจะเป็นฟองอากาศ วิธีแก้ก็คือเราก็ใช้ไฟอ่อนอย่างที่บอกไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วพูดถึงวิธีการพับแป้งด้วยนะครับนี่จะสอนวิธีการพับแป้งด้วยการพับแป้งก็จะมีสองวิธีนะครับ วิธีที่แบบพับที่แบบว่าเราขายอ่าสองขายเป็นสามไส้สี่ไส้สองไส้นะครับ พวกนี้เราจะพับขึ้นแป้งขึ้นสูงผมใช้เตานี้นะครับพับในแป้งขึ้นสูง ส่วนเราขายในราคาอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้าเนี่ยคิดเป็นตังเป็นบวกคือสิบยี่สิบสามสิบแล้วแต่ลูกค้า อาจจะเลือกหนึ่งไส้ไส้นี้ก็อีกราคาหนึ่งไส้นี้อีกราคาหนึ่งก็แล้วแต่เลือกผมจะพับตัวนี้นะครับ คือการจะเปิดหน้าใหญ่ อันนี้จะใช้แบบ พับแบบถูกนะครับหน้าแยมหน้าอะไรที่ขายให้ให้นักเรียนนะครับหลังเลิกเรียนเนี่ย จะใช้ต้นทุนไม่สูงกับพับเพื่อให้ปริมาณการใส่เนี่ย มันเต็มแผ่นแบบนี้เราใส่ไส้เยอะ ใช้ต้นทุนสูงขายราคาสูงนะครับแบบนี้ ใช้ราคาต้นทุนต่ำขายราคาต่ำผมจะพับสองแบบไปดูนะครับ อ่ะ อันนี้หมุนแบบตัวทีเริ่มเป็น ฟองอากาศขึ้นมานะครับ จริงๆสาเหตุแป้งด่างเนี่ยก็มีได้หลายวิธีอ่าคือก็คืออ่าเตามัน เตามัน ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง และอย่างเงี้ย คือความเร็วในการหมุนเนี่ย ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับในการทำให้แป้งด่าง บางคนจะว่าแต่สูตรแป้งจริงมันก็มีผลนะครับ แต่มีผลอยู่ที่ที่คนทำด้วยนะครับ คนทำและเทคนิคการทำของแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน นะครับก็คอยดู นี่แป้งก็เริ่มจะเซตตัวได้เลยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจะลองพับให้ดูเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ ความเรียบเนียนของของทั้งสองเนี่ยต่างกันนะครับ ต่างกัน แต่ก็มีผลอะไรครับเพราะว่าหน้าพวกนี้มันอยู่ด้านในนะครับด้านนอกที่ที่ลูกค้าจะเห็นเนี่ยคือส่วนที่ติดกระทะ ติดกระทะ นะครับ แป้งเริ่มเซตตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะ พับเตานี้ก่อนนะครับพับเตานี้ก่อนนะครับ พับเตานี้ก่อน อ่ะเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผมจะพับเลยนะครับ ไป อ่าปึ๊บ พับมาแค่นี้ นะครับ อ่าประมาณนี้ อ่า ก็จะดัดทรงนิดหน่อยนะครับ นะแป้งยังร้อนอยู่ดัดทรงได้ช้อนขึ้นมา อ่านี่ได้แล้วนะครับในลักษณะของ การพับแบบเปิดหน้าใหญ่นะครับในลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับจะพับสูงเลยพับสูงมาเลยอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเว้นไว้หน่อยนึง เปิดหมดเห็นไหมครับเปิดหมดพับหนึ่ง อ่าหนึ่ง สองนะครับอ่าประมาณนี้ นี่คือสำหรับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบขายเป็นแบบเหมาหน้านะครับก็จะแบบนี้ นะครับ นะครับนี่ก็คืออ่าช่องต่างกันเห็นไหมครับตรงนี้บริเวณนี้จะใส่ไส้ได้น้อยลงเห็นไหมครับขายได้ราคาถูก นี่คือ layer ที่ผมบอกว่าการหมุนแป้งเป็นสาเหตุหนึ่งของแป้งด่างนะครับก็คือเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้เห็นไหมครับ เตาร้อนเท่ากันสูตรแป้งเดียวกันแต่การหมุนหมุนช้าไปหน่อยเห็นไหมครับดูฝั่งนี้ จะให้ดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้หมุนไวแป้งเนียนออกหักเลยเห็นไหมครับกรอบจัดแป้งก็จะเนียนประมาณนี้ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นแป้งด่างแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็มีนิดหน่อยแต่ก็แป้งก็กรอบเหมือนเดิม ก็ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสูตรเคฟแบบนี้ครับแป้งกรอบแน่นอน เห็นไหมครับ ท่านใดที่สนใจสูตรเคฟ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับแป้งกรอบ หอมนะครับ กรอบนะครับ ก็สนใจที่จะสอบถามก็ทักมาบอกได้สอบถามได้หรือจะเรียนหลักสูตรก็มีตัวต่อตัวจะสอนให้นะครับสอนให้การพับการทำแป้งสูตรต่างๆพวกนี้เทคนิคต่างๆที่ที่จะเจอนะครับก็เราก็จะสอนให้ นะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าจะมาสอนเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย